สวัสดีค่ะ พบกับมดนะคะ หมอแว่นตาสาขาศาลายา วันนี้ค่ะมดจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟคืออะไร วันนี้มดจะมาไขข้อข้องใจให้ค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ค่ะ คือเลนส์ที่เราสามารถมองชัดได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ ระยะกลาง หรือระยะไกลค่ะ โดยที่ตัวเลนส์ของโปรเกรสซีฟเลนส์จะไม่มีรอยต่อบนตัวเลนส์นะคะ ซึ่งจะเหมาะสมกับผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือผู้ที่เริ่มมีปัญหาสายตายาวเข้ามาค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใส่ใส่หรือถอดแว่น เมื่อเราต้องใช้งานระยะใดระยะหนึ่ง เราสามารถใส่ขับรถได้ อ่านหนังสือได้ ดูมือถือได้ หรือทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์จะให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายยิ่งขึ้น ครบจบในแว่นหนึ่งอันเลยค่ะ นี่ก็คือแว่นโปรเกรสซีฟเลนส์นะคะ ถ้าหากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือรายละเอียดต่างๆ สามารถเข้ามาที่หมอแว่นตาสาขาศาลายา หรือกดติดตามกดถูกใจเพจหมอแว่นตาศาลายาไว้ได้เลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ